อภิมหาสงครามหกดินแดน ตอนกำเนิดหงส์ไฟ เมื่อครั้งอดีตกาลนานมาแล้ว พื้นพิภพมีเพียงสามดินแดน ได้แก่ ดินแดนสวรรค์ ดินแดนมนุษย์ และดินแดนนรก ดินแดนทั้งสามมีความเชื่อมโยงกัน อยู่ภายใต้การปกครองของดินแดนสวรรค์ เมื่อสองหมื่นปีก่อน ผู้ปกครองดินแดนนรกต้องการเป็นใหญ่ จึงก่อกบฏทำสงครามกับดินแดนสวรรค์ จะมีก็เพียงแต่ดินแดนมนุษย์ที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด แต่ถึงกระนั้นก็ยังได้รับผลกระทบจากการสู้รบของเหล่าเทพจากนรกและสวรรค์ การศึกสงครามสู้รบยาวนานถึง แปด ปี แปด เดือน แปด วัน ก็ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะ กระทั่งองค์จักรพรรดิสวรรค์หลินตงซื่อทรงพิโรธหนัก ปักไม้เท้าโบราณแห่งคำทำนายลงเหนือดินแดนสวรรค์ ทำให้ดินแดนทั้งสามเกิดการแตกแยก ดินแดนไกลโพ้นแตกแยกออกจากดินแดนสวรรค์ ดินแดนเวิ้งว้างแตกแยกจากดินแดนนรก ดินแดนสาบสูญแตกแยกจากดินแดนมนุษย์ เนื่องด้วยดินแดนสาบสูญที่แยกออกจากดินแดนมนุษย์กินพื้นที่นับรวม หนึ่งในสองของพื้นที่ดินแดนทั้งหมด ได้หายไปจากพื้นพิภพอย่างไร้ร่องรอย ทำให้ดินแดนทั้งห้าเชื่อว่า ดินแดนสาบสูญไม่มีอยู่จริง และถือเป็นเรื่องเล่าขานกันมาช้านาน หลังจากจบสิ้นสงคราม ดินแดนนรกพ่ายแพ้ ทำให้ดินแดนสวรรค์ได้ขึ้นเป็นใหญ่อีกครั้ง แต่เนื่องด้วยองค์จักรพรรดิสวรรค์หลินตงซื่อ สิ้นชีพหลังปล่อยพลังเวท ขณะใช้ไม้เท้าโบราณแห่งคำทำนาย พระโอรสองค์โตนามว่าหลินห่าวอูได้ขึ้นครองราชย์ พระโอรสองค์รองผู้ปรีชาสามารถด้านกวีสิ้นชีพในสงคราม พระโอรสองค์ที่สามซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่แห่งดินแดนสวรรค์หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย องค์จักรพรรดิหลินห่าวอูได้แบ่งการปกครองใหม่ โดยให้ดินแดนที่แบ่งแยกออกเป็นห้าดินแดนปกครองกันเอง ไม่มีการก้าวล่วง ดินแดนทั้งสี่ยังคงเคารพดินแดนสวรรค์ให้อยู่เหนือดินแดนทั้งปวงดังเดิม จากนั้นดินแดนทั้งห้าจึงอยู่กันอย่างผาสุกสืบมา โดยที่ดินแดนสาบสูญซึ่งเป็นดินแดนที่ใหญ่ที่สุด ก็ยังคงเป็นดินแดนที่ไม่มีอยู่จริง และเป็นเพียงตำนานเรื่องเล่าสำหรับดินแดนทั้งห้านับแต่นั้น